ครับผมก็จะมาให้ดูเว็บไซต์นะครับ ที่อัปเดตระบบเป็นพนักงานมานะครับผม ครับผมนะครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไปเพิ่มพนักงานก่อนนะครับ ก็มันจะอยู่ในหมวดหมู่ร้านค้าของฉันนะครับ แล้วก็พนักงาน นะครับ จะยังไม่มีพนักงานนะเพราะผมยังไม่ได้เพิ่มนะครับก็กดเพิ่มไปเลย นะครับก็เป็นชื่อ นะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับ รหัสผ่านครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทรนะครับ ข้อมูลติดต่อนะครับ ครับ ก็หลังจากครบแล้วก็สกดเพิ่มไปได้เลย ครับผม ในส่วนของ user ก็จะเป็นแบบเป็นชื่อ username ของร้านก่อนนะครับ ก็คือ npc cookie นะครับก็คือเป็น username ของ account แม่นะครับ แล้วก็ dot นะครับอชิรวิทย์นะครับ ก็คือ account ผม นะครับ เป็น account ลูกค้านะครับ สามารถจัดการได้ครับ จัดการรหัสผ่านนะแต่ว่าไม่สามารถแก้ไขชื่อผู้ใช้ได้เนาะ นะครับ เราจะใช้ใน ชื่อผู้ใช้ส่วนนี้ในการล็อกอินนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราสร้างไว้ให้เมื่อกี้นะครับ ครับผม ครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือขายสินค้าประวัติการซื้อแล้วก็บัญชีนะครับ ในส่วนของบัญชีนะครับ จะแก้ไขได้ไม่เท่า Account แม่นะครับ ก็คือจะแก้ไขได้แค่รหัสผ่านนะครับ เบอร์โทรศัพท์ Line ID แล้วก็ที่อยู่นะครับ ชื่อผู้จัดการนี่ก็คือ ชื่อผู้จัดการ ร้านแม่ครับ เป็นของแม่นะครับ แล้วก็ชื่อของคุณครับ อันนี้เดี๋ยวมันติดปากอยู่เดี๋ยวผมไปแก้ทีหลังนะครับ ผมเรียกให้มันโชว์ผิด โอเคครับ มาส่วนของอันนี้ก็จะสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนของ Account แม่เลยครับ แต่ว่า มันจะแตกต่างตรงที่ประวัติการซื้อขายครับ เพราะว่าประวัติการซื้อขายเนี่ยจะขึ้นประวัติการซื้อขายที่ Account พนักงานเนี่ยทำการซื้อขายครับ ก็คือจะไม่ ขึ้น Account ของพนักงานคนอื่น หรือว่า Account แม่ที่ทำการขายเองแล้วก็คือจะขึ้นประวัติการขายของตัวเราเท่านั้นนะครับ ผมลองทำให้ดู ครับ เห็นไหม ก็จะสามารถกดรับใบเสร็จได้นะครับ ครับผม แล้วก็ประวัติการซื้อขายก็จะขึ้นแค่ของเราเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าในดู Account แม่ ก็จะเป็น ประวัติการซื้อขาย อันนี้นะครับ ที่ทำเมื่อกี้ 35 วิที่ผ่านมานะครับ ก็คือจะเชื่อมกับ Account แม่ นะ แล้วก็ถ้า Account แม่เนี่ยถูกระงับการใช้งานนะครับ ก็ Account ลูกเนี่ยจะเข้าไม่สามารถเข้าได้ ก็คือ Account พนักงานเนี่ยจะไม่สามารถเข้าได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ ระบบพนักงานก็หมดแค่นี้ครับ สวัสดีครับ